ทั่วโลกสับเละค่ะ แห่ไล่ออกนอกประเทศ หลังแฟนคลับส่งของขวัญให้คิมซูฮยอนค่ะ งานนี้นะคะบอกเลยว่าเดือดไม่ไหวค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าในขณะนี้เนี่ยนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนกำลังเผชิญกับมรสุมลูกโต หลังมีข้อความกล่าวหาร้ายแรงค่ะ เล่นงานเข้าเต็มๆ และก็แน่นอนค่ะว่าโซเชียลเองก็ไม่รอช้า แห่กันมาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ออกแนวหมดศรัทธาแล้วค่ะ แต่ก็เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมในขณะที่หลายคนเนี่ยกำลังนั่งรถทัวร์ไปลงนะคะ ก็ดันมีแฟนคลับบางกลุ่มค่ะ ส่งของขวัญกลับไปให้กำลังใจถึงบริษัทต้นสังกัดอย่าง GoldMedalist ซะงั้นค่ะ อารมณ์แบบประมาณว่าเธอสู้ๆนะเราจะอยู่ข้างเธอ งานนี้นะคะเลยทำให้ชาวเน็ตเดือดกว่าเดิมอีกหลายเท่า เพราะว่าการแสดงออกแบบนี้มันเหมือนกับฉันไม่สนใจข้อกล่าวหาหรอก ฉันรักเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ชาวเน็ตเขาก็เลยไม่ทนนะพร้อมใจกันเข้ามาตบโต๊ะด่ากันเป็นระลอกระลอกไปเลยสิคะ โดยคอมเมนต์นะคะก็จะมีบอกว่าพวกคุณกำลังสนับสนุนอะไรเนี่ยน่าอับอายจริงๆ พูดสั้นๆได้ใจความมีความหมายเดียวคือแฟนคลับบางคนควรส่องกระจกแล้วก็ถามตัวเองใหม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ คอมเมนต์อีกท่านต่อมานะคะ ก็บอกว่าพวกเราในฐานะชาวอินโดนีเซียไม่ขอนับพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเรา เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่แค่ทัวร์ลงปกติแล้วนะคะ นี่คือการไล่กันระดับออกนอกประเทศกันไปเลยทีเดียวนะคะ คอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าขยะแขยงมาก สนับสนุนแล้วถึงขั้นส่งดอกไม้ส่งช็อกโกแลตให้ใครบางคนที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม นี่มันเกินไปแล้ว หวังว่าพวกเขาจะได้รับผลกรรม10เท่าค่ะเอาแล้วไงล่ะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ตำหนิกันแบบธรรมดาแล้วนะ แต่มีการอวยพรให้รับกรรมคืนเป็น10เท่าด้วย งานนี้นะใครที่ส่งของขวัญไปให้เนี่ยอาจจะต้องเผื่อพื้นที่รับแรงกระแทกจากทัวร์ที่กำลังวิ่งเข้าชนด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อมานะจากคุณเอ็มเนี่ยเขาบอกว่าปกป้องคนที่ทำเรื่องแบบนี้เหรอ น่าอับอายจริงๆ แทนที่จะพยายามเป็นฮีโร่ให้กับคนแบบนี้ ลองกลับไปช่วยประเทศของตัวเองก่อนจะล่มสลายไหมคุณผู้ชม นอกจากจะดราม่าตัวนักแสดงแล้วนะ งานนี้มีการขยายแผลไปถึงเรื่องของประเทศอีกต่างหาก ชาวเน็ตคนนี้นี่เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ก็พูดเลยนะว่ากระแสสังคมร้อนฉ่าเหมือนไฟในกระทะเลยนะ ฝั่งที่ไม่พอใจนี่ก็บอกว่ามันใช่เหรอ ในขณะที่ฝั่งแฟนคลับเองก็ยังยืนหยัดอยู่ข้างไอดอลของตัวเอง แถมส่งของขวัญให้กำลังใจอีกด้วยค่ะ งานนี้นะคะต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าต้นสังกัดและก็คิมซูฮยอนจะออกมาพูดอะไรอีกไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะเงียบหายไปตามกาลเวลา แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้กรรมยังคงวิ่งตามอยู่แบบไม่พักไม่ผ่อนเลยล่ะค่ะ